สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซิกไก่บ้านพี่น้อง หรือว่าไก่ใต้น้ำแซ่บๆพี่น้อง ไก่บ้านได้มาจากอุบลพี่น้อง ไก่อุบลพี่น้อง แซ่บ ซิกแซ่บๆ กับแจ่วมาจ้ำนะพี่น้อง ผักก็มีบ่หลายพี่น้อง มีบักแตงกับบักเขือพี่น้อง มาแซ่บๆบ่าวบ้านนาครับผม เอา ก่อนแซ่บๆก็ฝากให้กันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆให้ก่อนครับผม มา โอ้ย ไก่บ้านพี่น้อง ไก่สมุนไพร เครื่องหลายๆ ตำใส่พริกไทยดำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพรานำพี่น้อง แซ่บๆข้นๆเลย นัวคักพี่น้อง ใส่ลูกโดดนำพี่น้อง จวดๆเลย สูตรบ่าวบ้านนา แซ่บๆ คนใส่พี่น้อง โอ้ย เครื่องมันแบบหอมพี่น้อง เข้มข้นแฮง แซ่บๆไก่บ้าน ไก่อ่อนๆพี่น้อง พลอยๆ ข้าวต้วย แสบมือหน่อยพี่น้อง มีดบาด แซ่บๆ อุ้ย บรรยากาศลมว่อยๆพี่น้อง กลับมาเย็นดีครับผม กลับมามีลมหนาว อากาศเย็นๆ สดร้อนๆ คึดอยากซิกไก่พี่น้อง มาแซ่บๆบ่าวบ้านนา อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องช่วงนี้ มีฝนมาปรอยนำ อากาศเย็นๆ บรรยากาศดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆพี่น้อง ผักกะเพรา พริกนี่บ่าวบ้านนาตำใส่บักหลายพี่น้อง เทิงพริกแกงเนี่ย ตำพริกแห้งพริกสดนำอีก พริกไทยดำนำ แต่ว่าใส่ลูกโดดเพิ่ม เพื่อความเผ็ดพี่น้อง สำหรับผู้มักเผ็ดนะครับ ตอนใส่ ขมขมแฮงครับ ถึงเครื่องครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยดำ จัดจานครับ แซ่บๆ บ่าวบ้านนาครับ ซดกับบรรยากาศลมเย็นๆ แบบแซ่บแบบนัวเลยครับ ข้าวเอ้ย จุใจพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บบ่ค่อยเลย แซ่บแฮงเลยเมนูนี้ เครื่องนี่แบบหอมแฮงพี่น้อง เมนูซิกไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำต้องเครื่องหลายๆพี่น้อง เด็ดคัก คออ่อน ยำบ่ดูกว่า บาทา สายแหนพี่น้อง ยำกระดูกเลยพี่น้อง จ้ำน้ำนัวๆครับ แจ่วพี่น้อง แจ่วกับแจ่วพริกป่นชูรสน้ำปลาธรรมดาพี่น้อง ตักน้ำซิกไก่ใส่นำ นัวๆแบบเข้มข้นนะครับ แสบนิ้วพี่น้อง นิ้วเป็นแผล ใบกะเพรา หอมๆ แซ่บครับ ใส่หอม ต้นหอมสดนำหอมหวานๆ แซ่บคักครับผม ไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านแม่พลอย ไก่บ้านเฮาแท้ๆเลย มาแต่บ้านบ่าวบ้านนาครับ ส่งมาจากอุบลเลย นัวเด็ดขาด สุดยอดเลยพี่น้อง สูตรเนี่ย โตกำลังดีครับ ไก่พวกมันว่าเป็นสาว ตัวละโลครึ่ง โอ้ย สุดยอดพี่น้อง แซ่บบ่ค่อยเลย แซ่บแฮง เมนูซิกไก่บ้านบ้านเฮาพี่น้อง หรือว่าไก่ใต้น้ำแซ่บๆ เครื่องหลายๆ เครื่องถึงพี่น้อง สุดยอดแฮง ซดกับบรรยากาศลมเย็นๆ พี่น้อง แซ่บคัก ซดร้อนๆ เอา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับผม ซิกไก่ ไก่ใต้น้ำ หรือว่าหยุยไก่พี่น้องแล้ว จั่งใดก็ไว้พบพ้อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ